สวัสดีครับเพื่อนๆ ช่องสาระพันไม้ทุกคนนะครับ เช้าๆวันนี้ ผมเดินมาที่ดอกไม้นะครับ มาดูบอนสีของผมนะครับ ว่าเออทำไมใบ มัน แหว่งหมดอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับใบมันหายหมดเลย ก็ขี้ตกเต็มเลยนะครับ มีตัวอะไรมากินหรือเปล่านะครับ มาดูดีๆนะหาไปหามานะครับโอ้โหนี่ครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้ครับเพื่อน หนอนผีเสื้อนะครับตัวใหญ่เลยครับเพื่อน กินนี่ครับเพื่อนๆดูครับ กินใบบอนสีผม หายไปหลายใบเลยนะครับเพื่อนนี่ดูครับเขากิน นี่ครับเพื่อน นี่ดูเขากินใบนี้แหว่งเลยนะดูตัวครับนี่ครับเพื่อน ตอนนี้ใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับเพื่อน นี่ครับ นะครับเพื่อนๆมันสำรวจ ใบไม้ดอกไม้ต้นไม้เพื่อนๆนะครับที่ใบ หายนะครับใบแหว่ง ใบอะไรแสดงว่าต้องมีหนอนผีเสื้อเข้ามากินนะครับเพื่อน นะครับ นะครับเพื่อนๆนี่ครับ เราก็อย่าไปทำร้ายเขานะครับเขากินประมาณ สองสาม ใบ เดี๋ยวเขาก็จะออกเป็นดักแด้แล้วก็ไปเป็นผีเสื้อนะครับ ปล่อยให้เขากินเลยนะครับเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยวก็ออก ใบใหม่เรื่อยๆนะครับนี่ใบ อันนี้บอนสีผมนะครับ เป็นกลุ่มใหญ่ นู่นครับ กำลังออกดอกข้างในแล้วครับบอนสีผมนะครับออกใบเรื่อยๆครับ เขาน่าจะกินประมาณ สามสี่ ใบนะครับประมาณนี้นะครับนี่กินไปหนึ่งใบครับ นี่กินใบที่สองครับ กินไปครึ่งใบตัวขนาดนี้แล้วครับ เห็นเพื่อน นะครับตัวใหญ่มากครับ อีกประมาณ สามสี่ วันก็จะ สามสี่ วันเขาก็จะเป็นผีเสื้อสวยๆแล้วนะครับเพื่อน เราก็อย่าไปทำร้ายเขานะครับเพื่อนครับ นะครับปล่อยเขากินไปนะครับเพื่อน เดี๋ยวก็ใบก็แตกใหม่ครับเพื่อน นะครับอันนี้ครับวันนี้เช้าๆครับ มา นี่นะให้เพื่อนรู้จักกับหนอนผีเสื้อเช้าๆที่กินใบไม้เพื่อนนะครับเพื่อนมาสังเกตใบไม้เพื่อนนะครับใบไม้เพื่อนหายไปหรือเปล่านะครับ ถ้าหายเพื่อนๆก็ต้องหาดูครับตัวนี้เลยนะครับเพื่อนนี่ครับโอ้โห ดูครับมีตาด้วยเพื่อน นี่ครับ นี่ครับนอนนอนผีเสื้อเพื่อนกินใบ ใบไม้นะเพื่อนมาสำรวจใบไม้ตัวเองนะครับเพื่อน นี่ครับอยู่ตรงนี้ครับ
อะไรตัวอะไรเนี่ย